ล่าให้แม่เก๋ฟังเยอะเลยนะคะว่า เก๋ฉันไม่เก่งอะไร ฉันอยากจะเก่งเหมือนเธออะเก๋ทำยังไงดี อย่าพยายามจะเป็นเหมือนใครนะคะ เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ คุณถ้าเกิดคุณพยายามจะเป็นคนอื่นนะคะ คุณก็จะแบบแพ้เป็นร้อยครั้งเลยค่ะ พยายามร้อยครั้งก็จะแพ้เป็นร้อยครั้งนะคะ คุณพยายามเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ When you were a child, what game you like to play? ก็คือตอนเป็นเด็กคุณชอบเล่นอะไรคะคุณชอบออกไปวิ่งเล่นหรือกีฬาอะไรที่คุณชอบคะ ตอนเป็นเด็กเวลาส่วนใหญ่คุณใช้เวลาทำอะไรคะ อย่างเช่นไปวิ่งเล่นนะคะ กับเพื่อนหรือไปเล่นกีฬาอะไรที่คุณชอบคะ When you were a child, what the mostly time you like to spend? ไปนะคะ ย้อนไปนะคะว่าตอนเป็นเด็กคุณชอบทำอะไร คุณเริ่มโตนะคะ แล้วคุณชอบทำอะไรคะ นะคะ มองกลับย้อนออกไปนะคะ What your passion, what you as adults, what you like the first? ชอบฝึกภาษา ฉันชอบแบ่งปัน ฉันชอบเป็นที่ปรึกษานะคะ What do are people compliment you on the most นะคะ ก็คือคนส่วนใหญ่ชอบชมคุณเรื่องอะไรคะ เขาว่าคุณเก่งเรื่องอะไรคะที่คุณทำได้ดีนะคะ ข้อ 4 What thing with you found it very easy and another people feel very hard? กิจกรรมอะไรที่คุณชอบทำมากที่สุด Six you can what activity you can leave up your time, leave your work for it, which you really love? I not talk about Netflix or I not talk about video game, okay? You want to help, who you want to impact นะคะ ใครที่คุณอยากช่วย และคุณช่วยเขาได้ดี คุณแก้ปัญหาให้เขาได้ดีนะคะ เชื่อนะคะว่าทุกคนมีดีอยู่ในตัวนะคะ ขอให้คุณหาให้เจอ และเจริญเติบโตอย่างก้าวหน้าอย่างมั่นคงและมั่งคั่งนะคะ Find your talent and growing up and lucky and growing up abundance.